ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้เอาของน้องคิวก่อนครับ ตัว L5 auto ค่ะ
ได้ครับ ผมสำหรับตัวของ L5 auto นะคะผมโปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะผมจากเดิมราคา
ค่ะ ค่ะ
35,900 ลดเหลือ 33,000 บาทครับผม
33,000 บาทนะคะ
33,000 บาทเนาะ
ค่ะ ย้ำรับประกันอะไหล่3 ปีนะคะ ทุกชิ้นส่วนนะคะ
ครับผม
มัดจำวันนี้ในไลฟ์ก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ
1,000 บาท
ค่ะ
1,000 บาทครับผม
ค่ะ ค่ะไลฟ์เดี๋ยวน้องคิวทวนไลน์นิดนึงค่ะไอ Line ID ค่ะ
Line ID นะคะผมในการ
ค่ะ เอา Line ID ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นบัญชีก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
บัญชีนะคะผมธนาคารกรุงเทพนะคะผมหมายเลขบัญชี 9190212457 ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อบริษัท G Twin Coin Watch จำกัดครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางนี้
โอเค
จุ๊บ โอเค
ครับ น้องคิวครับ
บัญชีธนาคารกรุงเทพ 9190212457 บริษัท
ค่ะ
G Twin Coin Watch จำกัดครับผม
ค่ะ
มัดจำไลฟ์มัดจำในไลฟ์ 1,000 บาทนะคะผมมัดจำเพียง
ค่ะ
1,000 บาทเท่านั้นนะครับ